สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำวุ้นเส้นหมูยอแหนมครับ เป็นเมนูยำที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ เทคนิคอยู่ที่น้ำยำนี่จะต้องพอดีกับวุ้นเส้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาเรายำแล้วเนี่ยมันจะจืดแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการทำให้น้ำยำเนี่ยอร่อย แล้วก็พอดีกับวุ้นเส้นเลยนะครับ ใครทำก็อร่อยรับรองว่าจะต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นวุ้นเส้น daddy ใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณ 100 กรัมครับ ต่อไปเป็นมะเขือเทศผ่าซีกประมาณ 1 ลูก มะนาวประมาณ 1-2 ลูก หอมแดงซอย 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะ ผักชีซอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายซอย 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นพริกขี้หนูเขียวแดงซอยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเครื่องที่เราจะใส่ด้วยนะครับ ก็จะมีหมูยอหั่นเป็นชิ้นประมาณ 150 กรัม หมูบด 100 กรัม แล้วก็แหนมหั่นเป็นท่อนประมาณ 80 กรัมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาลวกเครื่องกันก่อนนะครับ เรานำน้ำสะอาดมาตั้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่หมูยอลงไปลวกได้เลยครับ พอหมูยอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำต่อให้เดือดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูบดลงไปครับ จากนั้นเราก็ขยี้หมูอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ แล้วก็คนไปคนมาสักพักหนึ่งนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นสดลงไปครับ เราจะลวกวุ้นเส้นกับหมูบดเลยนะครับ มันจะได้ดูดน้ำของหมูเข้าไปด้วยนะครับ พอคนไปคนมาสักครู่หนึ่งพอเส้นนิ่มเราก็ใส่แล้ว เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยครับ ตัววุ้นเส้นสดเนี่ยเราจะลวกไม่นานนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างนิ่มอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นวุ้นเส้นแห้ง เราแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาลวกครับ ตัววุ้นเส้นแห้งเนี่ยอาจจะใช้เวลาลวกเนี่ยนานกว่าวุ้นเส้นสดสักเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงน้ำยำกันนะครับ อย่างแรกเราใส่น้ำปลาลงในอ่างผสมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับ ประมาณ 1-2 ลูกนะครับ มะนาวของ daddy เนี่ยอาจจะมีน้ำน้อยหน่อยนะครับ เราก็เลยใส่ประมาณ 2 ลูกครับ จากนั้นเราก็บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายเข้ากันนะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้ว เราก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปครับ ตัวพริกขี้หนูเนี่ยนอกจากจะให้ความเผ็ดร้อนแล้วเนี่ยก็ยังให้ความหอมด้วยนะครับ เหมาะกับยำวุ้นเส้นมากๆเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงซอยแล้วก็มะเขือเทศลงไปครับคลุกเคล้าน้ำยำให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ชิมรสชาติครับ รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานตามเป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับ พอเราได้น้ำยำที่ถูกใจแล้วเราก็นำมาราดใส่วุ้นเส้นแล้วก็เครื่องที่เราลวกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ จากนั้นเราก็ขยี้แล้วก็คลุกเคล้าให้วุ้นเส้นเนี่ยมันดูดน้ำยำเข้าไปนะครับ พอคลุกเคล้าได้ที่แล้ว daddy ก็จะเพิ่มแหนมเข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอย แล้วก็ขึ้นฉ่ายซอยเป็นอย่างสุดท้ายครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่คลุกนานแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผักมันจะสลดแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูยำวุ้นเส้นหมูยอแหนมครับ เราก็นำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ ตัววุ้นเส้นเนี่ยมีความนุ่มเหนียวนะครับ แล้วก็มีความชุ่มฉ่ำในน้ำยำด้วยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะครับ ก็จะใช้เวลาลวกแค่ไม่นานนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งเนี่ย เราต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาลวกนานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้ความอร่อยเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่วัตถุดิบที่เพื่อนๆหาได้นะครับ รับรองว่าน้ำยำเนี่ยแซ่บถึงใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยเราจะใส่อย่างอื่นเพิ่มไปก็ได้นะครับ บางคนอาจจะใส่กุ้งแห้งถั่วทอดลูกชิ้นปูอัด หรือจะเป็นพวกอาหารทะเลก็ได้นะครับ ตัวยำวุ้นเส้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ตายตัวนะครับ ใครอยากใส่อะไรอยากทานอะไรเราก็นำมาลวกใส่กับยำวุ้นเส้นได้เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือตัวน้ำยำเนี่ยจะต้องให้มันพอดีกับวุ้นเส้นแล้วก็เครื่องที่เราใส่ลงไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยำออกมาแล้วเนี่ยก็จะจืดแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ